สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ 5 อันดับราศีดวงดี เดือนกรกฎาคม หมอช้างเปิด 5 อันดับราศีดวงดี เดือนกรกฎาคม เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้เผยข้อมูลดูดวง ต้อนรับเดือนใหม่ ระบุ 5 อันดับราศีดวงดี เดือนกรกฎาคม ติดตามดวงครึ่งหลังปี 2566 ครบทั้ง 12 ราศีได้แล้วที่ หมอช้างทีวี EP พิเศษครับ โดย 5 ราศีดังกล่าว มีดังนี้ อันดับ 5 ราศีมังกร วันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ อันดับที่ 4 ราศีพฤษภ วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน อันดับที่ 3 ราศีเมษ วันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม อันดับ 2 ราศีตุล วันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน อันดับ 1 ราศีพิจิก วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ